อู้หังพี่น้องเด้ สุดยอดเลย หัวน้ำ นี่ครับพี่น้องเอ้ย ขอนใหญ่พี่น้อง ต้องใส่นี่ฮะ ใส่เลื่อยตัดก่อนพี่น้องเอ้ยถึงจะเอาได้ โอ้ย แบบนางฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่ๆน้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผม ก็พบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นอีกเช่นเคยพี่น้อง กับมื้อนี้พาพี่น้องมาหามิ้มเพื่อเขาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อไม้นี่ก็เป็นเลาะห้วยที่เคยมาหาไซมิมเนาะพี่น้องเนาะก็ลองมาหาเบิ่งว่าตามห้วยน้ำหนองเนาะพี่น้องเนาะ ตามกอไผ่สิว่าจะมีมิมบ่มีมิมมื้อนี้ก็เจอหางหนึงแล้วพี่น้องนี่ฮะ อยู่ ด้านบนนี่พี่น้อง ก็ลองไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องว่าจะมาหรือบ่มานะครับพี่น้องไปเบิ่งครับว่าหาง ก็บ่ใหญ่พี่น้องมันกำปั้นนี่แหละหางน้อย ไปประเดิมหางแรกครับผมไปครับ นี่ครับ <laughs> หลังตะปูตะปีแต่นะฮักเลยพี่น้องนะครับหัวน้ำเต็มเลยพี่น้องเอ้ย น่ากินน่ากัดเนอะพี่น้องเลยโอ้ยโชว์ดีมั้งเนี่ย หางแต่นะฮักหนักพี่น้องเลยไปครับผมไปหาต่อครับ มันมาครับ ก็เจอหางที่สองนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ ครับ ก็ทอๆประมาณหางแรกแหละพี่น้องหางน้อยพี่น้อง แต่ว่าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นยังบ่ทันเอาเด้อพี่น้องเนาะ พอลักษณะท่าทางหางนี่สามารถจะขยายใหญ่กว่านี้ได้พี่น้อง ก็ ปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้พี่น้องค่อยมาเอา ครับผม นี่ครับพี่น้อง หมายที่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่น เกิดย่างมาตามเรียบคลองแห้งๆนะพี่น้องมาเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะเจออีกครั้งหนึ่งแล้วพี่น้อง ครั้งที่สาม แต่ ครั้งที่สองเอาบ่ได้นะฮะ ยืนเบิ่งงัวอยู่นี่พี่น้อง เห็นอยู่นี่พี่น้อง ปลาไอ้ต้นสาบเสือ หางเบิ่มเลยพี่น้องเลย ครับ อยู่ริมคลองเลยนะพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังเบิ่มเลยพี่น้อง นะครับ หัวน้ำบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ยอดเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเขาไปเอาน้ำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ใส่กระดาษล้างไข่เด้อพี่น้องเด้อหางใหญ่อยู่ ถูกเอาไว้แบบ ไว้ในกอไผ่เอายากๆนี่ครับ โอ้ ท่าทางจะดุอยู่เด้อพี่น้อง บินใส่มาเลยพี่น้อง โอ้ หางดุพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปิดหน้ากากนะครับพี่น้อง นะครับ โอ้ หางจะล่างเลยวะนี่พี่น้องนะครับ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปตัดนะพี่น้องเนาะ เพื่อเสียเวลาครับ ทางอยู่ดุอยู่ครั้งนี้ ลีลาบ่ได้ โอ้ หางพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย หัวน้ำเจียมเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ย ลงไปกัน หล่น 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 โอ้เจ๋วครับพี่น้อง สุดยอดดุอยู่พี่น้องนะครับ ไปครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยหางเบิ่ม โอ้เนี่ยดุก็ดุพี่น้องนี่ ตอมไอ้โมงไอ้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นกับหลายอันนึงพี่น้องหลายโตอยู่นะพี่น้องได้กินเหล็กไหนอยู่พี่น้อง โอ้ เช้านี้ฝนตกนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเจ๋วอยู่พี่น้องหางเบิ่ม ไปครับขอเก็บเราไปหาต่อครับผม ยอด พี่น้อง ก็เดินมาตามห้วยเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปข้างหน้าจริงๆมาแต่ฟังเพื่อนหรอพี่น้อง <laughs> ลืมเหลือบไปเบิ่งทั้งนี่เจอห้างที่สองแล้วพี่น้อง คุณนะครับพี่น้องนี่ หลังไงอยู่กันพี่น้อง เกือบทอเกือบทอกันหลังแรกหลังเมื่อกี้เลย นะครับพี่น้อง อยู่คอนไม้ไผ่ครับโอ้คอนใหญ่กันนี่นะพี่น้อง โอ้เลื่อยเอาเลยเนาะที่นี่ต้องใส่เลื่อยเลยพี่น้องเสียพี่น้อง ไปครับผมขออนุญาตเอาครับ ไปพี่น้องใส่ถูกพี่น้อง เมื่อกี้แตกใส่นุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเลยพี่น้องไง ดู เดี๋ยว อาจจะใส่ เลื่อยตัดกิ่งพี่น้องเพราะว่ากิ่งมันแบบ นะครับ ไต่ขึ้นมา ค่อนข้าง เตรียมพร้อมจู่โจมเลยไหม อู้หางอ่อนพี่น้อง โอ้โหหลังอย่างสวยเลย โอ้โหหลังพี่น้อง หัวหน้าโอ้โหพี่น้องหลังนี้ สุดยอดเลยครับ โอ้ขออนุญาตขับไปตัดกันด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> จัดไปครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด นางฟ้านางฟ้า นางฟ้า จัดไปครับ เดี๋ยวเราพี่น้องเอ้ย ค้อนใหญ่พี่น้อง ต้องใส่ดิฮะ ใส่เลื่อยตัดก่อนพี่น้องเอ้ยถึงจะเอาได้ โอ้ย หลังนางฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยังเจียวยังเจียว สวยงามสวยงาม ครั้งนี้ นะครับ โอ้ยังสวยเลย นางฟ้าครับ โอ้ย เคลียร์ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ดุคักดุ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  เนื้อสนใจเมื่อกี้ อู้ติดเครือ สุดยอดครับพี่น้อง เจียวครับ เก็บไปครับ ไฟไหม้ป่าพี่น้อง <laughs> เห็นมิมล่างอยู่พี่น้อง ฮังมิมฮ้าง ใส่โดนไฟ โดนไฟเผา ไปเบิดทั้งฮังแล้วพี่น้องนะ น่าสงสาร <laughs> มิมน้อย <laughs> โดนไฟเผาเบิดเลย ไปครับผม ดูไปหาต่อครับผม นู่นครับ ตามฝายครับผม แล้วพี่น้อง หลังจากที่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นย่างมาข้ามฝายเก่าๆเนี่ยครับ ที่พังๆเนี่ยพี่น้อง มาพี่น้อง มาเจออีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้อง อยู่นี่ครับพี่น้อง ที่เบิ่งครับ ฮังใหญ่กันพี่น้อง อู้ มิ้มห้วยนี่มีฮังใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกเลยที่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นมาหามิ้มอยู่ห้วยเนี่ย ปกติมาใส่แต่มิ้ม มาหาใส่แต่เบ็ด ไปทางใดเนี่ย พี่น้อง ดำๆอยู่นี่ บักใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เห็นปะนะครับ ดำๆเลยพี่น้อง โอ้โห หัวน้ำสุดยอดเลยครับพี่น้อง ไปครับผม เข้าไปตัดครับ นะพี่น้อง บ่เริ่มเลยพี่น้องเลย หัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้โห <laughs> อยู่อย่างแบบริมห้วยแห้งๆเลยพี่น้องเอ้ย ผมจะรอป้าตินขออนุญาตตัดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่เสียเวลาครับผม ตัดครับ โอ้ มาแล้วพี่น้อง รังยังใหญ่ ไปครับ ไปข้างนอก โอ้โห สุดยอด โอ้ย เก่งหลายๆพี่น้องเอ้ย ดูคักแท้ กิ่งสามเหลี่ยมพี่น้อง ไป ไป ดุเหมือนกันพี่น้อง ฮังนี่พี่น้อง บินใส่บินใส่เลยไหม ไปครับพี่น้อง พี่น้อง นี่ครับ ฮังงามๆพี่น้อง หัวน้ำสุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย เจ้าครับพี่น้อง หาต่อครับ ชิบ นั่งพักแต่คราวก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย สักพักก็กลับแล้วพี่น้อง โอ้ย กล้วยเหี่ยวผู้ใดเนี่ย กินได้บ่เนี่ย กล้วยเหี่ยว กล้วยสุกผู้ใดล้ม สองลูกพี่น้องเอ้ย <laughs> กล้วยล้ม นี่ครับ ล้มพี่น้อง ล้มธรรมชาติ บ่ได้เฮ็ดเองนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตกินเด้อ สองไม้นี่ โอ้ย กินกล้วยประทังชีวิตก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลาย กล้วยล้ม กรอบ แซ่บดีเด้อพี่น้อง หวานดี <laughs> กล้วยน้อยผู้ใด ครับผม เดี๋ยวเดินต่อครับ ไปพี่น้อง เจออีกฮังแล้วพี่น้อง ฮังบ่ใหญ่พี่น้อง ใส่กระดาษลังไข่นี่แหละ เอาง่ายๆซะ นี่ครับพี่น้อง ต่ำๆเลยพี่น้องโอ้หัวน้ำสุดยอดอยู่ด้วยพี่น้อง สวยด้วยครับ หัวหลัง ครับพี่น้อง หัวน้ำ สุดยอด ขออนุญาตตัดครับพี่น้อง ขออนุญาตตัด <laughs> หางแตกเลยพี่น้อง เฮ้ยถือว่าเยดี เกี่ยวกิ่งใหม่ แต่หัวน้ำบานยังโอเคอยู่พี่น้อง นะครับผม ไปครับหาต่อพุ่นนะครับ ไปกลับแล้วครับ ฮ้อนเลยพี่น้องเลย น้ำก็จะเบิดพี่น้องใส่จะ กลับแล้วพี่น้องเพราะว่า น้ำจะเบิดแล้วพี่น้องขาดน้ำไม่ได้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย ก็ได้มาตอนนี้ก็1 2 3 4 5 5หลังพี่น้องหยุดรถอีกอันนี้อีก2หลัง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พี่น้อง ก็เดี๋ยวหนุ่มจักรพทิ้งก็ลองมาหาฟังนี่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าจะมีบ่มีก็ไปจนถึงรถพี่น้อง คันมีก็จะถ่ายคลิปให้เบิ่งคันบ่มีก็ บ่มีอย่างพี่น้องก็ขอจบคลิปสำหรับมื้อนี้นะพี่น้อง <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจช่องหนุ่มจักรพทินครับผมเห็นบ่พี่น้องเสียงจะเปลี่ยนเลยพี่น้องเสียงแหบเสียงแห้งเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนน้ำบ่พอกินพี่น้อง เดี๋ยวขอกราบลาพี่น้องผม สวัสดีครับ หมานครับ